สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับผม ปานฝันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็มาอยู่นะครับกับเด็กอ้วนนะครับผม ก็ล้มตัวนอนแล้วนะครับผมนี่ <laughs> เมื่อคืนยืนหลับนะครับ พอมาตอนเช้านี่ก็พอกินกล้วยนะครับผม กินอาหารเสร็จนะครับ แล้วก็พ่อควาญนะครับผมได้ให้กินน้ำนะครับ กินน้ำเสร็จก็น้องก็มา นอนนะครับผม นี่ อ้วนนอนแล้วนะครับผม หลับสบายเลย อ้วนหลับสบายเลยครับ อ้วนหลับสบายครับ เมื่อคืนพ่อควาญกับแม่ควาญก็นอนเฝ้านะครับ แล้วก็ เปิดพัดลมให้น้องนะครับ นี่พัดลม <coughs> พัดลมใหญ่น้องนะครับ ยังไม่ได้ไปเอานะครับ ยังไม่มี เวลาไปเอาเลยนะครับ เพราะว่า เด็กอ้วนยังติดพ่อควาญอยู่นะครับ พ่อควาญไปไหนยังไม่ได้เลยนะครับ ร้องนะครับ ตอนเช้าลองเข้าไปห้องน้ำนะครับ ไปห้องน้ำเนี่ย โอ้โห ให้แม่ควาญอยู่ ร้องเลยนะครับผม <laughs> ก็ติดนะครับผม นะครับ ช่วงนี้ยังติดอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่มี ที่ <coughs> ยังไม่มีเพื่อนเนาะนะครับ ก็ตรงนี้ต้องมีเพื่อนกับน้องอยู่กับน้องตลอดนะครับ จะไปไหนก็ลำบากแล้วนะครับผมนี่ พ่อควาญก็ตอนนี้ ก็ให้แม่ควาญนะครับ กับน้องเชกนะครับ ได้ไปอยู่ แม่หญิงอยู่นะครับ ได้ ตัดอาหารตัดหญ้านะครับ มาไว้ให้แม่หญิงนะครับ อยู่ที่บ้านของ พี่ไมเคิลนะครับ อยู่ที่นู่นนะครับ เมื่อวานยังไปไม่ได้เลย อ้วนร้องตามนะครับ ก็เลย น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยว <coughs> อ้วนน่าจะปรับสภาพได้นะครับ ตอนนี้คือไปไหนยังไม่ได้เลยนะครับผมแม่ๆ FC พ่อเต้งไปไหนไม่ได้เลย <laughs> พ่อควานไปไหนไม่ได้เลย อ๋อ เนี่ย <coughs> เวลานอนแบบนี้พ่อควานถึงจะไปเข้าห้องน้ำได้นะครับผมแม่ๆ FC ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นอีกร้องอีกนะครับผม ขนาดไปเปิดน้ำนะครับผมเดินไปเปิดน้ำยังร้องตามนะครับนี่ เพราะว่า <coughs> น้องไม่มีเพื่อนนะครับ เพราะว่า เคยอยู่กับพ่อนะครับผม กับแม่นะครับ ก็ที่อยู่ที่กินนะครับของน้องนะครับ ก็ทำความสะอาดนะครับ นี่ <coughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฝึกนะครับผมนะครับ ครูฝึกก็อยู่ ฝึกน้องขวัญใจอยู่นะครับน่าจะ อีกอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับผม ก็ถึงจะมา ฝึกเด็กอ้วนเนาะนะครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ เข้ามา เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับ สาวน้อยปานขวัญด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวนอนตื่นนะครับ เดี๋ยวเด็กอ้วนตื่นนะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะ ให้น้องกินน้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะอาบน้ำให้น้องนะครับ ตอนนี้ให้นอนให้อิ่มก่อนนะครับ <laughs> ขอให้น้องให้อิ่มก่อนเด้อลูก อ้วนคนเก่ง เก่งมากเลยนะครับ เมื่อคืนร้อง2ครั้งนะครับผม MFC ร้องประมาณตั้ง <coughs> 4 ทุ่มกว่านะครับตี 4 ทุ่มนะครับ ตอนที่ น้องเสกไปโยนหญ้าให้แม่หญิงนะครับ พอขับรถขึ้นไปนะครับ แม่หญิงก็ร้องนะครับ แล้วก็โยน พอร้องเสร็จ พอร้องปุ๊บนะครับอ้วนได้ยินนะครับอ้วนก็ร้องรับเลยนะครับ พอร้องอีกครั้งหนึ่ง อ้วนก็รับอีกนะครับตอนนี้ก็ไม่ร้องมาถึงตอนเช้าก็ยังไม่ร้องนะครับ ก็ร้อง ตอนเช้าครั้งเดียวนะครับ ตอนที่พ่อควานเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> ก็กลับมาก็ไม่ร้องแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็คือนอนนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ต่อๆกันด้วยนะครับเผื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ให้กับ ครอบครัวน้องปานขวัญนะครับเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ